สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจันจีราชัยมงคล รหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธิดารัตน์ นุราช รหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุลณา คาสม รหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์เจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทัศนันอุปนันท์รหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์แปด ค่ะ พวกเราโปรแกรมวิชาการศึกษาพิเศษ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง การบริหารวิชาการในสถานศึกษาค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
การบริหารวิชาการในสถานศึกษา พระราชบัญญัติแห่งการศึกษา พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และฉบับที่สาม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้กำหนดสาระสำคัญในกระทรวงศึกษาธิการ กระจายอำนาจการบริหารและการจัดการศึกษาทางด้านวิชาการ งบประมาณ การบริหารงานบุคคล และการบริหารทั่วไป ไปยังคณะกรรมการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาโดยตรง เพื่อให้การจัดการศึกษาเป็นไปเพื่อพัฒนาคนไทยให้มนุษย์ที่สมบูรณ์เป็นคนดี มีความสามารถ และอยู่ร่วมกับคนในสังคมอย่างมีความสุข ความหมายของการบริหารวิชาการ งานวิชาการเป็นงานที่สำคัญมากต่อการจัดการศึกษาในสถานศึกษาทุกระดับและทุกสถานศึกษา การที่สถานศึกษาจะเป็นที่ยอมรับจากชุมชนและผู้ปกครอง นักเรียนก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพทางด้านวิชาการเป็นสำคัญ ดังนั้นผู้บริหารและบุคลากรที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย จะต้องมีการพัฒนาคุณภาพงานวิชาการอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เพื่อให้งานวิชาการของสถานศึกษามีคุณสมบัติ นักเรียนซึ่งเป็นผลผลิตของสถานศึกษามีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูง บรรลุตามจุดหมายของหลักสูตร อันจะส่งผลให้ได้รับจากการยอมรับจากชุมชน และผู้ปกครองของนักเรียน อยู่ตลอดเวลา เนื่องจากงานวิชาการเกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพของนักเรียน ซึ่งนักวิชาการหลายท่านได้ให้ความหมายของงานวิชาการไว้ดังนี้ นางจันทรานีสงวนนาม ได้ให้ความหมายของการบริหารงานวิชาการไว้ว่า การบริหารงานวิชาการเป็นหัวใจสำคัญของการบริหารสถานศึกษา และเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารการศึกษา ที่ผู้บริหารจะต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง จิติมาวรรณศรีกล่าวว่าการบริหารงานวิชาการหมายถึง การดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียน ประกอบด้วยงานต่างๆ ได้แก่ การพัฒนาหลักสูตร การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การวัดการประเมินผลการใช้สื่อเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ การวิจัยเพื่อการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามจุดมุ่งหมายของการศึกษา สรุปได้ว่าการบริหารงานวิชาการหมายถึง การบริหารกิจกรรมทุกชนิด และดำเนินงานทุกอย่างของผู้บริหารสถานศึกษา ครู และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปรับปรุง การพัฒนาการเรียนรู้ให้เกิดผลดีกับผู้เรียน และให้ครอบคลุมกับจุดมุ่งหมายของหลักสูตร อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล
ความสำคัญการบริหารการศึกษา การบริหารการศึกษาเป็นภาระหลักของผู้บริหารศึกษา และถือว่าเป็นหัวใจสถานศึกษา ที่สถานศึกษาจะต้องดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายของการศึกษา นั่นคือ นักเรียนมีความรู้ควบคู่คุณธรรม ดี เก่ง มีสุข มีคุณภาพและคุณสมบัติที่พึงประสงค์ตามที่ชาติต้องการ สมานดำรงชีพอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข การบริหารงานวิชาการเป็นงานที่สำคัญในการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพและเกี่ยวข้องกับหลักสูตร การเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ ทราบวัตถุประสงค์ ผู้บริหารเป็นบุคคลสำคัญ พัฒนาความเข้าใจและความสำคัญกับงาน บริหารงานวิชาการเพื่อจะช่วยยกคุณภาพของศึกษาและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดประสิทธิภาพ ภาดา ธาราศรีสุข กล่าวว่าการบริหารงานวิชาการถือเป็นงานหลักของสถานศึกษาที่บ่งบอกถึงมาตรฐานและคุณภาพการศึกษา เป็นเครื่องบ่งชี้ความเจริญก้าวหน้าของสถานศึกษา ซึ่งบ่งบอกถึงประสิทธิภาพการจัดการศึกษาแก่ผู้เรียน ทั้งเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณ ทั้งเป็นงานที่เกี่ยวกับผู้บริหารสถานศึกษาและบุคคลทุกระดับในสถานศึกษาโดยตรง สรุปได้ว่างานวิชาการถือว่าเป็นหัวใจของการบริหารการศึกษา เพราะจุดมุ่งหมายของการศึกษาก็คือการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ ซึ่งขึ้นอยู่กับงานวิชาการทั้งสิ้น งานวิชาการเป็นงานกิจกรรม การจัดเกี่ยวกับงานด้านหลักสูตร การนำหลักสูตรไปใช้แบบเรียน การเรียนการสอน งานสื่อการสอน การสอน งานวัดผลประเมินผล ห้องสมุด งานนิเทศศึกษา งานวางแผนการศึกษา และงานประชุมอบรมทางวิชาการ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนบรรลุจุดหมายของการศึกษาที่กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบข่ายการบริหารวิชาการ งานวิชาการเป็นงานหลัก หรือเป็นภารกิจหลักของสถานศึกษาที่พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มุ่งให้กระจายอำนาจในการบริหารจัดการไปให้สถานศึกษาให้มากที่สุด ด้วยเจตนารมณ์ที่ให้สถานศึกษาดำเนินการได้โดยอิสระ คล่องตัว รวดเร็ว สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน ท้องถิ่นและการมีส่วนร่วมจากผู้มีส่วนร่วมได้เสียทุกฝ่าย มีผู้กำหนดขอบข่ายการบริหารงานวิชาการไว้หลายแนวคิดดังนี้ หนึ่ง การบริหารหลักสูตร สอง การบริหารเรียนการสอน สาม การบริหารการประเมินผลการเรียน สี่ การประเมินผลการนิเทศภายใน ห้า การบริหารการพัฒนาบุคคลทางวิชาการ หก การบริหารการค้นคว้าอิสระและพัฒนา เจ็ด การบริหารโครงการทางวิชาการอื่นๆ แปด การบริหารระบบข้อมูลและสารสนเทศวิชาการ เก้า การบริหารการประเมินผลทางวิชาการของสถานศึกษา
กระทรวงศึกษาธิการ กล่าวไว้ในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ฉบับที่สาม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม บัญญัติให้กระทรวงศึกษาธิการกระจายอำนาจการบริหารการจัดการศึกษาทั้งด้านวิชาการ ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารทั่วไป ยังมีคณะกรรมการและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รวมทั้งสถานศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษาโดยตรง จึงมีการออกกฎกระทรวงเรื่องกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการกระจายอำนาจการบริหารและการจัดการศึกษา พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ กล่าวถึงขอบเขตด้านวิชาการไว้ สิบเจ็ด ด้านดังต่อไปนี้ หนึ่ง ด้านการพัฒนาหรือดำเนินการเกี่ยวกับการให้ความเห็นการพัฒนาสาระหลักสูตรท้องถิ่น สอง ด้านการวางแผนงานด้านวิชาการ สาม ด้านการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา สี่ ด้านการพัฒนาหลักสูตรในสถานศึกษา ห้า ด้านการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ หก ด้านการวัดผลและประเมินผลและดำเนินการเทียบโอนผลการเรียน เจ็ด ด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา แปด ด้านการพัฒนาส่งเสริมให้มีแหล่งเรียนรู้ เก้า ด้านการนิเทศการศึกษา สิบ ด้านการแนะแนว สิบเอ็ด ด้านการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพในและมาตรฐานการศึกษา สิบสอง ด้านการส่งเสริมชุมชนให้มีความเข้มแข็งทางวิชาการ สิบสาม ด้านการประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาและองค์กรอื่นๆ สิบสี่ ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนงานวิชาการแก่บุคคล ครอบครัว องค์กร หน่วยงาน สถานประกอบการและสถาบันอื่นที่จัดการศึกษา สิบห้า ด้านการจัดทำระเบียบและแนวปฏิบัติเกี่ยวกับงานด้านวิชาการของสถานศึกษา สิบหก ด้านการคัดเลือกหนังสือแบบเรียนเพื่อใช้ในสถานศึกษา สิบเจ็ด ด้านการพัฒนาและใช้สื่อเทคโนโลยีทางการศึกษา รุ่งฉัตรถาพร เวหชาติ กล่าวถึงขอบข่ายการบริหารงานวิชาการ คือการบริหารงานวิชาการตามกระบวนการปฏิรูปการเรียนครอบคลุมในสี่ด้านคือหลักสูตร กระบวนการจัดการเรียนการสอน การวัดการประเมินผล และการรับเข้าศึกษาต่อ จากขอบข่ายของงานวิชาการแต่ละงานซึ่งประกอบด้วยขั้นตอนการทำงานตั้งแต่การคิดวิเคราะห์เนื้อหาของงานที่จะดำเนินการ การวางแผนการทำงาน การควบคุมดูแล และการส่งเสริมให้มีการดำเนินการ ตามแผนงานหรือโครงการที่กำหนดการวิเคราะห์สรุปผลการทำงานเพื่อรายงานและการนำผลการประเมินไปใช้แก้ไขปรับปรุงและพัฒนางานต่อไปนั้นล้วนแต่ต้องใช้ความรู้ความสามารถและความเอาใจใส่ในงานที่รับผิดชอบของครูแต่ละคนที่ทำงานร่วมกันในทีมงานแต่ละชุด ชุดงานเหล่านี้ดูเสมือนเป็นงานเสริมภาระงานประจำที่เป็นงานหลักของครู กระบวนการบริหารงานวิชาการ เป็นขั้นตอนการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดงานวิชาการ ที่จะนำไปสู่การสร้างผลประโยชน์แก่ผู้รับบริการ และผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียตามเจตนารมณ์และภารกิจของงานวิชาการสถานศึกษา จิตติมา วรรณศรี กล่าวว่า การบริหารงานวิชาการมีความสำคัญต่อคุณภาพของการจัดการศึกษาสถานศึกษา จึงต้องดำเนินอย่างเป็นระบบเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้วยกระบวนการบริหาร พี ดี ซี เอ ดังนี้ หนึ่ง การวางแผน เป็นการดำเนินงานเพื่อจัดเตรียมวางแผนงานทรัพยากรต่างๆ เพื่อจัด ประสบการณ์หรือกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนได้แก่ หนึ่ง การวางแผนงานวิชาการ การพัฒนาหลักสูตร และการพัฒนาสื่อและแหล่งเรียนรู้ สอง การปฏิบัติตามแผน เป็นการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยประเมินผลการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้บรรลุจุดมุ่งหมายของหลักสูตรอันได้แก่ การพัฒนาสื่อและแหล่งเรียนรู้ พัฒนาผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ สาม การตรวจสอบ เป็นการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับผู้เรียน ผลการเรียนรู้ รวมทั้งการจัดการเรียนการสอนของครูเพื่อสรุปประเมินผลว่าสามารถบรรลุตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตรมากน้อยเพียงใด ได้แก่ การนิเทศภายในการวัดและการ ประเมินผล สี่ การปรับปรุง เป็นการดำเนินงานเกี่ยวกับการพิจารณากำหนดแนวทางปรับปรุง พัฒนาผลผลิตจากการดำเนินงานวิชาการได้แก่ การวิจัยเพื่อพัฒนาเรียนรู้ ซึ่งกระบวนการบริหารงานวิชาการตามแนวคิด ข้างต้นสามารถสรุปได้ดังภาพดังต่อไปนี้ จากแนวคิดต่างๆ โดยสรุปจะเห็นว่ากระบวนการบริหารอย่างน้อยต้องมีการตัดสินใจ การวางแผน การจัดองค์กร การจัดคนเข้าทำงาน การอำนวยการ การจัดทรัพยากร การติดต่อสื่อสาร การประสานงาน การควบคุมงาน การประเมินผลงาน รวมทั้งการกระตุ้นหรือการจูงใจ หากพิจารณากระบวนการบริหารที่กล่าวมาข้างต้นจะเห็นได้ว่าสามารถแบ่งได้เป็นสามส่วน คือ หนึ่ง ส่วนการเตรียมการได้แก่การตัดสินใจ การวางแผน และการจัดองค์การ สอง ส่วนที่เป็นปฏิบัติการได้แก่การจัดคนเข้าทำงาน การอำนวยการ การจัดสรรทรัพยากร การติดต่อสื่อสาร การประสานงาน และการกระตุ้นจูงใจ สาม ส่วนที่เป็นการควบคุมประเมินผลได้แก่การควบคุมงานและการประเมินผล
การวางแผนงานวิชาการ การวางแผน เป็นงานที่สำคัญและจำเป็นต่อการบริหารขององค์การ เป็นภารกิจที่ผู้บริหารต้องกระทำเป็นลำดับแรกของกระบวนการบริหาร ถ้ามีการวางแผนที่ดี มีขั้นตอนการปฏิบัติที่ชัดเจน ก็เชื่อได้ว่างานนั้นย่อมประสบผลสำเร็จ และบรรลุเป้าหมาย โดยเฉพาะการพัฒนางาน การป้องกันความผิดพลาด ทำได้โดยการวิเคราะห์ ขั้นตอนการทำงานและปัจจัยการดำเนินงาน องค์การไม่มีแผนงาน ย่อมมีโอกาสที่ประสบกับความล้มเหลวได้ง่าย ดังนั้นองค์การจึงต้องมีการวางแผน เพื่อให้กระบวนการปฏิบัติงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ การวางแผนงานวิชาการมีองค์ประกอบที่สำคัญสองประการคือ องค์ประกอบจากภายนอกสถานศึกษา และการวางแผนงานวิชาการในสถานศึกษา ผู้บริหารกับการวางแผนงานวิชาการ ผู้บริหารควรมีหลักการวางแผนงานวิชาการดังนี้ หนึ่ง ผู้บริหารควรมีความรับผิดชอบ การวางแผนทุกระดับ ตั้งแต่ระดับสถานศึกษา และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สอง ผู้บริหารควรจัดทำกำหนดแผนงานของสถานศึกษาโดยใช้การมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนร่วม เกี่ยวข้องในสถานศึกษา สาม ผู้บริหารควรมีทักษะในการวางแผน มีความรู้ความสามารถชี้นำครูอาจารย์ได้ สี่ ผู้บริหารควรดำเนินการวางแผนอย่างเป็นขั้นตอนตั้งแต่การรับสมัครผู้เรียนจนถึงการจัดการเรียนการสอน การวางแผนเป็นกระบวนการอย่างมีขั้นตอน ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การกำหนดเป้าหมายของการทำงานในสถานศึกษาโดยคณะครูและคณะกรรมการ สถานศึกษาเป็นผู้กำหนดเป้าหมาย สอง การค้นหาโอกาสและการพิจารณาถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้น เป็นการหาแนวทางที่จะช่วยให้แผนที่วางไว้ สามารถนำไปปฏิบัติได้ สาม การแปลโอกาสให้เป็นแนวทางปฏิบัติ เป็นการนำเอาแผนที่มีอยู่ไปใช้อย่างมีเหตุผล สี่ การเลือกแนวทางที่ดีที่สุด และการกำหนดจุดมุ่งหมาย เป็นกำหนดจุดมุ่งหมายเฉพาะของงานแบ่งตามหน้าที่และความรับผิดชอบ ห้า การตรวจสอบแบบการทบทวน เป็นการประเมินผลงานที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติตามแผน คือการประเมินผลระหว่างการปฏิบัติงานและการประเมินผลรวบยอด บทบาทของผู้บริหารในการดำเนินงานวิชาการ ผู้บริหารเป็นผู้มีบทบาทสำคัญอย่างมากในการที่จะบริหารสถานศึกษาให้มีคุณภาพ ผู้บริหารจะต้องส่งเสริมในเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ด้านการสอนของครู อำนวยการจัดหาวัสดุและแหล่งเรียนรู้ เพื่อช่วยในการสอน สามารถนิเทศและให้คำปรึกษาได้ เพราะจะทำให้ครูรู้สึกว่าตนเองมีที่พึ่งด้านวิชาการ มีผู้ส่งเสริมดูแลช่วยเหลือ ผู้บริหารจะต้องพัฒนาคุณภาพของครู ให้มีความรู้ความสามารถในด้านวิชาการ เพื่อการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ เพื่อถ่ายทอดความรู้ไปยังนักเรียน นอกจากนี้ ผู้บริหารยังต้องส่งเสริมให้ครูมีความก้าวหน้าในวิชาชีพ อันแสดงถึงความมั่นคงในชีวิต เสริมสร้างแรงจูงใจ ให้ครูใฝ่หาความก้าวหน้า ยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูผู้มีผลงานที่ดีเด่นเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นกำลังใจแก่ผู้ แก่ครูผู้กระทำความดี มีผลงานปรากฏในฐานะผู้นำทางการศึกษา ผู้บริหารจะต้องให้การส่งเสริมครูทุกด้าน ผู้บริหารควรจะคำนึงถึงหลักการบริหารดังนี้ หนึ่ง มีเป้าหมายและวัตถุประสงค์ของสถานศึกษาที่ชัดเจน ผู้บริหารต้องเข้าใจถึงเป้าหมายของสถานศึกษาว่าเป็นไปในทิศทางใด สอง ต้องมีเทคนิควิธีการในการบริหารงาน การบริหารงานทุกประเภทย่อมต้องมีเทคนิควิธีการขั้นตอนและกระบวนการที่เป็นระบบ สาม การประเมินผลเมื่อได้ดำเนินกิจการกิจกรรมใด ควรจะได้มีการประเมินผลและติดตามผล เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการปรับปรุงงานได้ดีขึ้น สรุปผู้บริหารถือเป็นเสาหลักของการบริหารสถานศึกษา หลักการบริหารสถานศึกษาคือ การมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน มีเทคนิควิธีการบริการ รวมทั้งการวัดและประเมินผลงาน ผู้บริหารต้องมีทั้งเทคนิควิธีการและทักษะของการบริหารงาน บทบาทของผู้บริหารสถานศึกษา มีบทบาทคือ ผู้กำหนดทิศทาง ผู้กระตุ้นความเป็นผู้นำ ผู้วางแผน ผู้ตัดสินใจ นักจัดองค์การ ผู้จัดการการเปลี่ยนแปลง ผู้ประสานงาน ผู้สื่อสาร ผู้แก้ความขัดแย้ง ผู้แก้ปัญหา ผู้จัดระบบงาน ผู้บริหารการเรียนการสอน ผู้บริหารงานบุคคล ผู้บริหารทรัพยากร และผู้ประเมินผล
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย